โอ้โห อัปเดตใหม่แจกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย patch อัปเดตซีซั่นสามทั้งของรางวัลตัวละครใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ แอท PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต patch ซีซั่นสามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูของรางวัลโถงภาพลวงตากันก่อนนะครับ รางวัลโถงภาพลวงตา หลังจากที่เขาอัปเดตเวอร์ชันเขาจะปรับของรางวัลการผ่านโถงภาพลวงตา เขาจะเพิ่ม Black Crystal นะครับสามร้อย บวกหีบอัญเชิญเครื่องประดับระดับ ยู อาร์ สองกล่องด้วยกันสำหรับด่าน เจ็ดสิบห้า นะ ส่วนด่าน แปดสิบห้า นะครับก็จะมีเพิ่ม Black Crystal หนึ่งพันสองร้อย บวกหีบอัญเชิญเครื่องประดับ แอล อาร์ อีก หนึ่ง ชิ้น และด่าน เก้าสิบห้า เขาจะเพิ่ม Black Crystal อีก หนึ่งพันสองร้อย พร้อมหีบอัญเชิญเครื่องประดับ แอล อาร์ อีก หนึ่ง กล่อง ส่วนนักเวทที่ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนการอัปเดตเวอร์ชั่นของรางวัลที่เพิ่มเข้ามา จะถูกส่งให้ภายใน เจ็ด วัน หลังการอัปเดตของดีจากโถงภาพลวงตาดีมาก ตารางการอัปเดต ซึ่งจะอัปเดตในวันพฤหัสที่ สิบแปด มกราคม ตั้งแต่เวลาบ่ายสองไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาหรือก็คือ หนึ่งทุ่ม แล้วก็อย่าลืมอัปเดตเกมผ่านทาง Store ไม่ว่าจะเป็น Google Play App Store ต้องอัปเดตก่อนเข้าเกมด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดการอัปเดต patch หลังจากที่อัปเดตเสร็จเขาก็จะมีของรางวัลชดเชยการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เป็น Black Crystal สองร้อยเจ็ดสิบ เนื้อหาที่ทำการอัปเดตก็จะมีเนื้อเรื่องบทใหม่บทที่ เจ็ด เป็นบทต่อยอด แน่นอนก็จะมาพร้อมกับโลกใหม่ด้วยโลก หก บทที่ เจ็ด นี้ก็จะเป็นการต่อสู้ป้องกันขี้เทน อาณาจักรไดมอนด์ถูกโจมตี เมืองขี้เทน หน่วยรุ่งอรุณสีทองไปถึงขี้เทนก่อน แต่อาสตาก็ตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่นเช่นกัน เนื้อหาจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชม การอัปเดตที่ สอง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการอัปเดตตู้ซีซั่นใหม่ ตู้ rate up ซีซั่นสาม ซึ่งเขาก็จะมี สาม ตัวด้วยกัน มีชาลอตเป็น supporter สีฟ้า มีเฟอร์โกเลียน มีแจ็คก็จะเป็นเหล่าตัวละครครู มีครูวิทย์ครูคณิต และครูพละ และไม่ได้มีตู้ rate up ตัวละครอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีตู้ rate up หน้า skill ของเขาด้วย รวมถึงก็ยังมีตู้ step up ที่เราจะใช้ Black Crystal แบบพรีเมียมในการเปิดต้องเป็นเพชรซีนะครับแบบตรงนี้ ถ้าใครอยากได้ตัวละครแบบแน่นอน ให้เปิดตู้ step up เตรียมเพชรไว้พร้อมแล้วไปเปิดกัน และหมายเหตุรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาการอัญเชิญ และอัตราการได้รับจอมเวทสามารถดูได้ที่ตู้อัญเชิญ บี ซี เอ็ม แต่น่าจะ rate ไม่ต่างกันมาก และถ้าเรามีจอมเวทอยู่แล้ว เขาจะเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนจอมเวทเฉพาะให้ ส่วนตู้อัญเชิญ rate up เขาจะการันตีตัวละครให้นะครับหลังจากที่เราเปิดไปถึง สองร้อย ก็คือเราจะได้รับตัวละครแบบแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้รับตัวละครไหน ส่วนการอัปเดตที่ สาม อัปเดตกิจกรรมก็จะมี login เจ็ด วัน ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เผื่อใครไม่ทันนะครับอาจจะไม่ได้เข้าในช่วงวันที่ สิบแปด สามารถเข้าวันอื่นได้ แต่ของรางวัลก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด วัน เขาจะให้เรา login ต่อเนื่องนะครับเพื่อรับของรางวัล ส่วนของเป็นอะไรเนี่ยต้องรอลุ้นนะครับ กิจกรรมต่อมาลูกเต่า cover ลูกเต่าเนี่ยก็จะเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับเขาจะให้เราทำภารกิจเพื่อรับลูกเต่าก็จะมีพวก up skill ปลุกพลัง ปลุกพรสวรรค์ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครดองของไว้ก็เรียกว่าน่าจะได้ใช้อยู่ ส่วนตัวผมก็มีของไว้เตรียมอัปเกรดพวกสกง skill นะครับ ถ้าเหมือนรอบก่อนเขาก็จะมีลูกเต๋าสองชนิด มีสีขาวและสีทอง แล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจมาให้เติมลูกเต๋าด้วย ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มมาก อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกทีนึง แล้วก็จะมีกิจกรรม Happy Bingo ซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ไม่ได้เริ่มวันที่ สิบแปด Happy Bingo ก็จะเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้ ที่เราจะได้พวกหิน re-op แล้วก็ของอื่นๆ แต่จำนวนเนี่ยจะเท่ากันหรือเปล่า อันนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องลองดู และจะมีตั๋วแจกให้อีกหรือเปล่า น่ารอลุ้นในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า login งานเทศกาล กิจกรรมนี้ก็จะมีระยะเวลาไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์แต่จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แค่เราเข้าสู่ระบบเราก็จะได้รับของรางวัล สิบสี่ วันติดต่อกัน เขาจะมีแจกเป็นพวก Black Crystal ตั๋วอัญเชิญ และก็ของรางวัลอื่นๆ อย่างนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ ควร login ทุกๆวันนะครับ หัวข้อที่ สี่ ก็จะเป็นอัปเดตกิจกรรมสุดเดือด raid boss นะครับ ก็จะมาในวันที่ สิบแปด เลย เรียกว่า raid boss ตัวใหม่เข้ามาอีกแล้ว ส่วนตัวนี้เราจะได้เป็นชิ้นส่วนหรือหน้าอัปเกรด skill ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นสนามประลองกิจกรรมสุดเดือด จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสอง มกราไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกรามีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยกัน แค่เราเล่นสนามประลองตามจำนวนที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษ รู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะได้ยูโนะด้วยเป็นยูโนะชุดว่ายน้ำนะ แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นกิจกรรมไหนนะครับหลังจากสิ้นสุดอันดับอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมส่งทีมสุดเดือดจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เขาให้เราจัดทีมส่งให้เสร็จตามที่เขากำหนดเพื่อรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวรอวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาให้ และก็จะมีตรงนี้เลยครับหอคอยเกียรติยศสุดเดือดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์พิชิตด่านหอคอยเพื่อรับของรางวัลของรางวัลดีมากนะสำหรับหอคอยเกียรติยศแต่ละซีซั่นเนี่ยว่าของดีอัปเดตเยอะมาก ในส่วนของ ห้า ก็จะมีอัปเดตโหมดท้าทายจำกัด raid boss เบทิกิกาเขาจะอัปเดตในวันที่ สิบแปด มกราอันนี้ก็จะได้หินอัปเกรดค่อนข้างเยอะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนหอคอยเกียรติยศเมื่อเราพิชิต สิบห้า ด่าน เอาชนะศัตรูที่แตกต่างกัน ก็จะได้รับของรางวัลตามชั้น เขาน่าจะเขียนเสริมมาให้นะครับเพราะตรงด้านบนจะเป็นหอคอยเกียรติยศสุดเดือด ส่วนอันนี้จะเป็นหอคอยเกียรติยศแบบธรรมดา จากที่ดูเนื้อหามันค่อนข้างซ้ำ <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันพวก raid boss หอคอยเกียรติยศเขาเขียนชื่อให้ดูขลัง ส่วน หก สนามประลองกิจกรรม ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับรายละเอียดกิจกรรมนี้ก็คือโหมดจำกัดเวลาในช่วงเวลานี้จอมเวท healer และ defender ถูกห้ามใช้ในการประลอง เราจะไม่สามารถลงพวกตัวละครแท้งตัวละคร heal ได้ และหากเราถึงอันดับที่เขากำหนดในสนามประลองกิจกรรมนี้เนี่ยครับเราจะได้รับยูโนะชุดว่ายน้ำและหน้า skill ของเขาในช่วงสรุปผล ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับที่เราจะได้ตัวละคร และยังนะเรายังสามารถใช้เหรียญสนามประลอง เพื่อแลกเป็นชุดว่ายน้ำยูโน่และหน้า skill ของเขาได้ได้ที่ศูนย์แลกเปลี่ยน และก็การอัปเดตที่ เจ็ด จะเป็นอัปเดตหน่วยอัศวินเวทมนต์การท้าทายหน่วยน่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพราะเขียนสองก็น่าจะเป็นรอบสองแต่มาในวันที่ ยี่สิบแปด เขาจะมีช่วงเวลาในการจับคู่ของเขาวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึงตีสามห้าสิบเก้าแล้วก็ตีสี่ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภา จะเป็นช่วงการท้าทาย ส่วนช่วงสรุปผลจะเป็นวันที่ สี่ กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่ สี่ถึงแปด จะเป็นช่วงรับของรางวัล เขาจะให้เราทำภารกิจเพื่อสะสมคะแนนรับของรางวัลนะครับจากตรงนี้ ส่วนการประลองบอสหน่วยก็จะเป็นช่วงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง บอสหน่วยก็จะมาเดือนหน้าวันที่ แปด นะครับเป็นอย่างน้อยเรียกได้ว่าถ้าใครอยากตีบอสเพื่อรับของรางวัลตรงนี้ไม่ควรพลาดเพราะจะได้ของรางวัลเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหินตีบวกเครื่องประดับประดับระดับ แอล อาร์ ที่อัปเกรด skill ได้จากตรงนี้เลยนะครับเราก็ดูได้จากร้านค้าหน่วย อย่างรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้าง work นะครับหลายๆคนเนี่ยสามารถเติบโตได้จาก raid หน่วย raid บอสส่วนบอสเนี่ยผมมีคลิปทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปรับชมกันได้เลย แต่ข้อควรระวังนะครับเขาจะเขียนว่าโปรดทราบเมื่อเราออกหรือเปลี่ยนหน่วยหลังจากช่วงเวลาของกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับหน่วย เราจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมหรือรับของรางวัลใด ๆ ได้นะครับในครั้งนี้การอัปเดตอื่นๆก็จะมีการอัปเดตปลดล็อกเนื้อเรื่อง อัปเดตกิจกรรมสะสมดาว ด่านลาดตระเวน ด่านลาดตระเวนก็จะมีการเก็บดาว ก็อย่างว่าเป็นโลกใหม่เนาะบทที่ เจ็ด ก็จะมีโลก หก ส่วนถ้าถามว่าของรางวัลดีไหม ของรางวัลดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีที่อัปเกรด skill มีในส่วนของ Black Crystal นะครับแล้วก็จะมีกล่องสายสัมพันธ์ด้วยของดีถัดมานะครับก็จะเป็นระยะเวลากิจกรรม ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด หลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปเนาะส่วนแพ็กเกจนะครับก็จะมีแพ็กเกจใหม่อัปเดตแพ็กเกจซีซั่นสามซีซั่นสองนี่ของแพ็กเกจแพ็กเกจก็ถือว่าน่าสนมากแล้วนะครับซีซั่นสามผมว่าของน่าจะดีมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครเป็นสายเติมรอเติมได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็น Battle Pass ซีซั่นสาม พาสทุกซีซั่นคุ้มทุกซีซั่นนะครับเป็นหนึ่งแพ็คที่คุ้มมากๆ แนะนำให้เติมนะครับสำหรับ Season Pass ถัดมาก็จะเป็นไปให้ถึงเป้าหมายใหม่เขาจะมีไมค์ใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็น่าจะได้รับของรางวัลที่ดีมากกว่าเดิม อย่างรอบที่แล้วเนี่ยถ้าใครเติมเยอะเติมสะสมนะครับอย่างน้อยเราก็จะได้รับพวกตัวละครของ แอล อาร์ แต่นี้ผมว่าน่าจะมีพวกหินรีค่า status หรือตัวละครอื่น เสริมเพิ่มเติมมานะครับอาจจะมีพวกคอตตรง costume ด้วย ด้วยความที่ว่าเป็นไมค์ใหม่ยังไงของก็น่าจะดีกว่าเดิม ส่วนอัปเดต เก้า นะครับก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของเกม และก็เพิ่มฟังก์ชันลับทั้งหมดในกิจกรรมออนไลน์สะสม มีปรับปรุงฟังก์ชันลับทั้งหมดในกิจกรรมรายวัน คือเราสามารถรับได้ทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องกดทีเดียว มีปรับปรุง ยู ไอ ของ Black Crystal และ Black Crystal แบบพรีเมียม เพิ่ม pop-up แจ้งเตือนเมื่อใช้ Black Crystal แบบพรีเมียมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมาก บางคนใช้ Black Crystal แบบไม่ระวัง ก็ไปเข้าเนื้อ Black Crystal แบบพรีเมียม แล้วก็มีนำข้อจำกัดของด่านพลังของทีมออกจากระบบข้าม หรือระบบส่ง นี่ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับสำหรับคนที่พลังน้อย หรืออยากเอาตัวละครแบบไปฟาร์ม เราสามารถกวาดล้างด่านลาดตระเวน ด่านสุดท้ายโดยใช้แค่ตัวละครกิกกี้ได้นะครับ ปกติด่านกิกกี้เนี่ยก็จะใช้พลังค่าแนะนำค่อนข้างเยอะ แต่เนี้ยเราสามารถลงแค่ตัวละครพวกระดับ R ระดับ เอส อาร์ หรือระดับประมาณพลังอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กวาดกวาดล้างได้ด้วย หรือจะส่งไปก็ได้นะ แล้วแต่ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพาแบกเด็ก ถ้าใครมี stamina เยอะนี่บอกเลยว่ายิ้มหวานมาก ส่วนหมายเหตุสำคัญ เมื่อปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้จนกว่าการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์จะสิ้นสุด เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลของเราได้ทำการบันทึกอย่างถูกต้อง เราต้องออกเกมก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ และก็ระยะเวลาการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ไอ้ที่เขาบอกว่าเปิดหนึ่งทุ่มเนี่ยอาจจะมีเลื่อน ลองเช็คดูอีกทีก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนหน้านี้เขาเขียน สิบแปดนาฬิกานะ แต่ตอนนี้เขาปรับเวลานะครับเป็น สิบเก้า เผลอๆอาจจะมีสองทุ่ม <laughs> ก็สำหรับ part นี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตตารางกิจกรรมที่อัปเดตประมาณนี้ดีกว่านะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนครับบ๊ายบายโลกหกเจอกัน